นะคะทุกคน หนาวมากบรรยากาศในร้าน
คือออกเสียงไม่ถูกนะ ทุกคนน่ากินมาก แบบว่าบิ๊ก
อืม อันนี้มันก็จะมีทับทิมนะคะ อ่า
หนึ่ง ทุกคนการมากดูดิ เทียบกับมือ ก็เป็นอันนี้นะคะ ขอจับ
ให้เยอะมาก
คือเป็นไฟอะทำเอง เอา
มีข้าวข้างล่าง
เขาทำเอง
มีทับทิมโรยสลัด
D A I R U M
อืม รสชาติเป็นไงคะ ใส่บง ใส่บง
ทุกคนเรากินไม่หมดนะคะ
กินไม่หมดอิ่ม อิ่มตื้อ
กิน ลิปสติก
ไม่ฝากคุณ สั่งของไม่รู้เรื่อง น่าจะเอาหลายๆอย่าง มาเอาเหมือนกันหมด
เขาก็จะให้เราแล้วถูกไหมแต่เนี่ยเราต้องมาบริการตัวเอง
ใช่เราต้องบริการตัวเอง
ไม่ถ้าทำผิดไปอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่โดน
แล้วเราก็มาตบท้ายด้วยของหวานนะคะ มันจะเป็นขนมคล้ายๆน้ำตาล แล้วก็จะมีเหมือนเส้นหมี่ข้างล่าง
ตบท้ายด้วยของหวานนะเมื่อกี้เจ้าของร้านนะคะเดินมาบอกว่าเรียก
มันชื่ออะไร คูเนเฟ